สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะ พา มาถอดน็อตที่แน่นนะครับผมจะบอกเทคนิค ถอดเนี่ยน็อตที่แน่นนะฮะเนี่ย เวลาเรากดสุดแรงก็หมุนไม่ได้นะครับ แน่นแบบนี้นะครับ มีเทคนิคง่าย ๆ นะฮะผม เทคนิคง่าย ๆ เพราะว่ามันเป็นรถเก่านะฮะรถเก่าเราอยากถอดน็อตมันอาจจะแน่นแบบนี้นะฮะ ก็เทคนิคนี้ก็ใช้ได้ เกือบทุกตัวนะครับผมน็อตไม่ว่าจะเป็นน็อตแฉกน็อตเบอร์8เบอร์10เบอร์อะไรได้หมดนะฮะ ก็มีแค่นี้ครับ ค้อนหนึ่งอันนะฮะแล้วก็เคาะไปตรงหัว น็อตแรงๆหน่อยนะฮะ สักหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการ ออกแล้วครับผมนี่ฮะ นี่นะครับ เพื่อ เป็นการนี่ฮะที่เราเคาะหัวน็อตก็เพื่อเป็นการที่ว่าบางที มันแน่นนะฮะน็อตเก่าแล้วมันเป็นสนิมหรือมันโดนน้ำ นี่ฮะ โดนน้ำแล้วมันแน่นนะครับ เราก็ทำการเคาะหัว แรงๆสักทีสองทีนะครับผมแล้วก็ขัน ก็จะออกนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ